สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องอันดานะคะ จะพาไปที่หมู่บ้านลึกลับเมืองไดโนเสาร์ที่เชียงใหม่กันค่ะ หลังจากที่เดินเข้ามาซื้อบัตรแล้วในราคา 50 บาทกันแล้วนะคะ ก็มาเจอน้องหมูตัวขาวดำตัวนี้เลย
ไหนดูสิ
พี่สกายชอบมากก็ขอถ่ายรูปกันก่อนเลยก็กันนะคะ
ได้ ได้ หมูตัวขาวเชียว เอิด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  ดา คนขับรถไฟ คนขับรถไฟ ฮัลโหลหันมาหน่อย
หลังจากเจอน้องหมูตัวอ้วนแล้วเราก็มาเจอกับน้องนก
วิ่งมาดินกมันอยู่นี่วิ่งมาหานก วิ่งมา
พี่สกายก็วิ่งมาหามามีแล้ว ก็วิ่งไล่นกกันไปเลยสิคะ
ไป ไปค่ะหนู โอ้ยเหงื่อซก
หลังจากวิ่งไล่นกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียกเหงื่อกันไปไม่เบาเลยว่าแล้วก็พาน้องอันดาเข้าไปดูไดโนเสาร์กันเลยดีกว่า
หนู เยี่ยวเข้าไปแล้ว มีอะไรเนี่ย มีไหม อันดา นี่ ดูสิ อุ๊ มีบันไดให้ถ่ายรูปสูงขนาดนั้นเลย อันดาดูนี่ ไปเลยหัวแรก เร็ว แล้วจี
อันนี้มันสูงลูกสาวจริงด้วย
ไหวไหม คุณดา ไหวไหมคะ คุณดูบดีดูเด้อแฉะหมดแล้ว มีเสียงไหม หุ้ย
หลังจากเดินเข้ามาในโซนไดโนเสาร์แล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ จะมีการจัดแสดงไดโนเสาร์
เกาหัวเกาหัว
พี่สกายก็เดินซะเหงื่อแตกไปหมด
ที่อินดาได้เอาเลย
นี่เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ แถมได้ถอดเสื้อแขนยาวออก เพราะมันร้อนมาก มาดูกันนะคะ
ดา
ภาพต่อไปนี้คือการให้นมหมู แบบผิดวิธีค่ะ
ดาต้องช่วยมันจับลูก
น้องคาบไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยอวสานการให้นมหมู โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันไม่ได้กินดีแล้ว
ก็ขอรวบรัดตัดตอนกลับมาที่สนามบินเชียงใหม่กันเลยนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว ยิ้มใหญ่เจออากาศเย็นๆ แอร์เย็นๆ ขอโทษด้วยนะคะที่ถ่ายติดทุกคน ถ้าติดใครมาก็ขออนุญาตณที่นี้กันเลยนะคะ
จะกลับแล้วเหรอ
จะกลับแล้ว
ก็ขอข้ามช็อตมาที่นั่งในเครื่องแล้วค่ะ เราเช็คอินขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ นี่น้องก็พยายามทำ love love ให้แต่กับทุกคนอยู่นะคะเนี่ย
นี่ไง
หรือ Y2K นะ
อืม โอ้โหส่ง love love ส่งให้ใครก่อน <laughs> ส่งให้ใคร
ส่งให้คนดูไง
ส่งให้คนดูเหรอ
พี่สกายฝากช่องหน่อยค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย